ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม
let's go
Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
เฮ้ยเงาเงาแบบนี้คิดถึงแฟนจริงๆครับคุณผู้ชมครับที่รักอยู่ไหน
อยู่เกาะอะไรสักอย่างนี่แหละที่เธอพาเขามา save นั่นแหละที่มันเป็นภูเขาสีแดงแดง
ใช่หรออ๋อรู้แล้วอยู่กับใครอยู่กับไอ้นั่นไงไอ้ประหยัดอ่ะ
จริงเหรอ
มันอยู่แถวๆนั้นแหละ
ใคร คือประหยัด
ประยุทธ์ไง โอเคเดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่ง
<laughs>
โอ้ยเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจะอ้วนฟาร์มยืนหรอฮะ
ตัวโตขนาดนี้ต้องเห็นแล้วแหละ
เจ๊เฮ้ยใจเย็นๆดี
<laughs> ตัวโต
ค่อยๆอ่ะลากันก่อนเอาล่ะคุณผู้ชมครับสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยละกันนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลยนะครับผม
เธอ โอเค
KINGNONKD แล้วก็นราทิพย์ใช่ไหมครับที่รัก
เออเรียกได้หมดเลย
เอาเรื่องที่รักดีกว่าละกันนะเอ้ยอีกแล้วนะคิดอะไรเพลินไปหน่อยสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็เราจะมาฟาร์มเวลนะครับบวกกับการไม่ใช่ทำ
<laughs>
YoruV2 หรือว่าทำ YoruV2 ไหมเฮ้ยทำไปแล้วนี่หว่าใช่ไหมเฮ้ยยังนี่
แล้ว
ยัง
ทำไปเลย
ไหนเธอใช่ตอนนั้นมันเวลยังไม่ถึงไงมันเลยทำไม่ได้ไหนเธอลองจับ Yoru ดิจับ Yoru ก่อน
นึงนะนี่เหรอ
ไม่ใช่ว่ะแฟนผมไม่ได้เอา Yoru มาน่าจะยังไม่ได้ทำนะครับถ้าผมจำไม่ผิดยังไม่ได้ทำเพราะว่าคลิปนั้นมันทะเลาะกันแล้วก็เลเวลไม่ถึงด้วยนะครับมันต้อง220มั้ง250นะครับเดี๋ยวเราพาไปทำ Yoru ด้วยแต่ขอฟาร์มก่อนเลยกันป่ะคุณผู้ชมครับใครนะครับอยากดูแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ 2,500 ไลค์ขึ้นไปด้วยกันนะครับผมขอเยอะด้วยนะครับเด็กๆโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า let's go
เออ
มาที่รักไหนคุณรับเวลยังเนี่ยเวล 300
เออ ฟาร์มอยู่ได้แล้วรับ
อ๋อโอเคฟาร์มเลยฟาร์มต่อเลยฟาร์มต่อเลยที่รักโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปทำนะครับ
quest แล้ว
YoruV2 เนาะมันง่ายอยู่นะครับแค่แบบไปคุยคุยคุยแค่นั้นแหละ easy easy เลยนี่
รวมพลทหารประหยัดให้เลยค่ะ
ได้เดี๋ยวผมรวมให้นะโอเคไอพวกนี้มัน
<laughs>
อ่ะคุณตีเลยนี่คุณตีเลยเนี่ยรักตีเลย
เอได้แล้ว
คือตั้งแต่คลิปที่เราได้แชงคูดใช่ไหมดาวของแชงคูดมาเนาะ
ใช่ค่ะเธอไปพาเขา
ฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ต่อนี่แหละตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับเราได้ดาบกิฟฟอนมานะครับก็เลยให้แฟนผมใช้นะครับใครอยากไปดูคลิปเก่า EP เก่าๆไปดูได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยพูดเล่นหาดูได้อ่ะเท่าไหร่นะที่รักตอนนี้เวลเหลือกี่ตัว
314ตัวเหลือสองตัว
โอเคเหลือ2ตัวเรียบเลย
เอ้ย 314เวล
อ๋อโอเค
314ตัวเหลือสองตัว
ยาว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 อ่ะเอาดิเอาดิเอาดิเออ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 เกินไปเป้าเรียบร้อยละไปรับอีก
เอ
quest นึงเลย
อ
โอเคส่วนหนึ่งนะขอดูก่อนผมก็ไม่ได้เล่นเกาะนี้นานแล้วนะครับโอเคคุณต้องฟาร์มตรงเนี้ยจนถึงเลเวล330นะทีรักเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มกับแฟนนิดหน่อยละกันนะครับก็เดี๋ยวเล่นกับแฟนก่อนเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะตัดไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับโอเคขออนุญาตตัดนะครับเดี๋ยวมันฟาร์มนานเกินไปเนาะ ที่รัก
ว่าไงเอ่ย
เวลเท่าไหร่แล้วครับเวลเท่าไหร่แล้วครับ
1,000
กูว่าไม่ต้องไปฟาร์มตัวนี้แล้วครับน่าจะไปโลกหนึ่งแล้วนะโลกสองละ
เดิม329ค่ะ
โอเคเดี๋ยววันเนี้ยคือผมจะป้าหลาดแฟนผมจนแบบถึงโลก3อะไรเงี้ยคุณผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวคุยกันอีกทีนะครับเรื่องโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมอาจจะไปให้จริงนะครับน้องๆก็ถ้าอยากดูนะครับอย่าลืมเลยกดไลค์คลิปนี้เยอะกดแชร์ดิรออะไรอ่ะเดี๋ยวผมเปย์โน้ตบุ๊กให้ใครได้สเปคอะไรบอกพี่มาแค่นั้นแหละเดี๋ยวพี่จะให้แฟนเลยจริงๆก็อยากซื้อคอมนะแต่ว่าผมคิดว่าคอมเนี่ยตอนเนี้ยการ์ดจอมันแพงนะครับการ์ดจอมันแพงมากใช่ไหมที่รัก
ใช่
ใช่ก็เลยแบบโน้ตบุ๊กมันจะดีกว่าแล้วก็ผมจะใช้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาไปโรงเรียนอะไรเงี้ยผมก็จะเอาไปโรงเรียนเงี้ยเขาจะเอาไปโรงเรียนแล้วให้ผมใช้อะไรเงี้ยนะแต่ก็ลำบากเขาอยู่นิดหน่อยตอนเอากลับเอามาแค่นั้นแหละนะครับคุณผู้ชมโอเคก็เดี๋ยวผมเนี่ยตอนเนี้ยจะเสร็จละเหลือกี่ตัวน้องชายเอ้ยไม่ดีที่รัก
โอเคหนึ่งเอ้ย330แล้วค่ะ
โอเคคุณเอาอีก quest หนึ่งเลยอันที่2แล้วตามผมมานี่ตรงนี้เลยที่2แล้วตามผมมาข้างบนนี้นะโอเคคุณจะเก็บกล่องไหม
ได้ดีปะ
ได้มาตามผมมาข้างบนนี้เอ้ยผมเก็บไปแล้วโทษทีเฮ้ยคุณจะโดนลาวาด่ะคุณโดนลาวานี่คุณเจ็บนะโอเคเดินมาเดินมาตามมานี่เดินมาเลยเดินมาเลยตามมาตามมานี่มันจะมีพวกนี้เว้ยอยู่ตรงนี้นี่เราก็ต้อง
อ๋อ
ใช่เราก็ฟาร์มประมาณ4ตัวนี่แหละเธอมันจะมีอยู่4ตัวนะแล้ว quest มันกี่ตัวนะรวมหมดทุกตัวเลยเราเฮ้ยเดี๋ยวรอรวบก่อนเรารวบแล้วข้าวที่ค่าทีเดียวดีกว่าที่รักอย่าเพิ่งเงี้ยเอาเลยเอาเลย8ตัวเนาะก็น่าจะเป็นแบบ
แปด เราก็สองรอบ
2 เซต ใช่2เซต2เซต2รอบ
สามเซต
เยสแฟนผมแม่งเซียนแล้วว่ะคุณผู้ชมครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้แฟนผมแบบฟาร์มคนเดียวเลยละกันที่รักเอาไหมลองวัดใจไหมสู้กับบักตู่เลยเอาไหมเนี่ย
โอ้เออน่ากลัว
เอามาผมแบกเอง
เขาอำนาจสูงนะ
มาคุณลงมาเลยคุณลงมาเลยคุณผู้ชมใครนะครับอยากให้ผมตีอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยกดแชร์คลิปนี้กดด้วยกดรัวๆปาคนดูกดไลค์แล้วใช่ไหมลุยต่อเลยที่รักเอาเลยละกันบึ๊บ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 
เฮ้ยเดี๋ยวดีเจอเดี๋ยว
บึ๊บเอาเลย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 เดินไกลๆหน่อยนะระวังตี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 เฮ้ยเฮ้ยมึงมาว่ะเฮ้ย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 เอาดิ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 เย็ดเย็ดเอาว่ะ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 บักตู่กับไอทิปเอาเรื่องกันเอาเรื่องกันอยู่เอาเรื่องกันอยู่ยังเอาเรื่องอยู่นะที่รักเอาดีเอาดีรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้โหตีแรกก็ โอ้ย ก็ไม่รู้
เฮ้ยเกินไปเป้าแฟนผมชนะครับคุณได้ของปะน้องๆคอมเมนต์น้องๆคอมเมนต์บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ของอ่ะมันจะอยู่ตรงกระเป๋าเว้ย
อะ เดี๋ยวเป็น มันจะอยู่ในกระเป๋า
เออใช่
อ่า
yes แฟนผมไปอ่านเม้นต์ว่าเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะในโทรศัพท์มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเหมือนกันตอนนั้นที่เธอสุ่มผลปีศาจใช่ไหมมันก็ไปอยู่ในกระเป๋าใช่ปะ
<laughs> ใช่
เออนั่นแหละมันจะอยู่ตรงกระเป๋ามีไหมไม่มีก็ไม่เป็นไร
ไม่มีจ้า
โอเคไม่น่ามีมันจะเป็นปืนเว้ยที่รักมันจะ drop ปืนนะตัวเนี้ย
อ๋อ
ใช่ใช่ไอ้บักตูนะป้าเดี๋ยวที่รักฟาร์มต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวผมขอฟาร์มให้แฟนผมก่อนละกันนะฟาร์มตรงนี้เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมขอตัดไปก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อครับเดี๋ยวอะไรก็ฟาร์มเดี๋ยวอะไรก็ฟาร์มเดี๋ยวเราไปทำภารกิจทำโยรูนะครับ V2 ให้แฟนผมนั่นเองเออเอาล่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับติดตามรอเลยท่านผู้ชมโอเคใครอยากให้ผมเปย์อะไรให้แฟนผมบอกด้วยนะคอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ได้เลยนี่ที่รักอ่ะแนะนำถ้าคุณเวลอย่างเงี้ยคุณฆ่าตัวตายเลยคุณฆ่าตัวตายเลยดีกว่าคุณฆ่าตัวตายแล้วไปรับ quest แล้วก็วิ่งมาประมาณนี้เรื่อยๆเลยโอเคขอตัดไปก่อนแล้วกันนะครับ อะไรนะครับ
<laughs> อะไรไม่มีค่ะ
<laughs>
รู้นะรู้ทาง
กูน่าจะรีบกดตั้งแต่แรกเลยโอ้กดแบบไม่ทันนะเด็กๆน้องๆหนูๆครับยืนเฉยๆแล้วมีสาวแบบมาจุ๊บอะครับโทษทีเด็กๆก็ดูเอาละการเป็นตัวอย่างครับโทษที
<laughs> ไม่ ไม่มีฟาร์มต่อจ้า
ชิลๆครับโทษทีทำไมหรอหล่อไปเปล่า
ฟาร์มต่อค่ะทุกเด็กๆอย่าไปอย่าฟัง KINGNONKD เขานะคะเขาขี้โม้
ก็ลองฟังเสียงจุ๊บเมื่อกี้จุ๊บเดียวอะแต่ว่ามันจริงๆมันมีหลายจุ๊บนะน้องๆคือแบบว่าพี่กดอัดไม่ทันนะครับเด็กๆโอเค
<laughs>
<laughs> อยู่ๆเดินมาอัดคลิปมาค่ะจุ๊บๆหน่อยกูงงเลยรีบอัดเลยคุณผู้ชมรู้อนาคตเลยทำทรงเขินคือมั้ยเนี่ยมานี่ครับมานี่ครับเดินเหลือกี่ตัวครับเหลือกี่ตัวครับ
ไม่กิ้ม กิ้ม วัน
ตัวเดียวเอาดิเอาดิเอาดิใกล้ๆครับคุณฟันลมเหรอครับงงคุณฟันลมเหรอเออ
นี่ ฟันลมเขาเก็บไงเคยได้ยินหรือเปล่า
ไม่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
รอห้า352
มาสองไปเอา quest สุดท้ายเลยเดี๋ยวผมจะเสกให้คุณเลย เดี๋ยวเสกให้แฟนเลยละกันนะครับตอนนี้ Robux เหลือน้อยครับทำคอนเทนต์นั่นแหละคุณผู้ชมครับไปของให้คนดูอ่ะที่รักมาเลย
ไหนอะ quest อันที่อันไหน
เอาสุดท้ายเลยสุดท้ายที่มันบอสอะท้ายนะครับมันจะมี 3อันไงเออแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเกาะกลางไปล่อนดีกว่าไปท่องดีกว่า
โอเค เธออยู่ไหนอะหาไม่เจอ
อยู่ในรูอะอยู่ในรูอะรูบักหำน้อยบักหาตู่อะที่ไหนอะ
ว่าอู้น่ากลัวเกิดให้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาดีเอาดีรออะไรอ่ะเอาดีรออะไรอ่ะนี่ไงนี่ไง เอาดีที่รักเอาอะไรคุณนี่
อ้าว <laughs>
เร็วๆด่วนด่วนด่วนจับดาบจับดาบฟันเลยเออฟัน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 เออฟันเออเออเอาเลยครับเออสุดยอดสุดยอดมาเว้ยมาเว้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะเอาดิเออหันหลังหันหลังมาสวนเออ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 แบบนั้นแหละสวยสวยสวยครับเออสวยครับตีต่อครับตีต่อจังหวะนี้นาราทิพย์ทำไงครับเอาละครับเอาไงเอาเลยเอาเลยสวยน้องมีของ drop ไหมลองดูดิ
กดผิด ที่ไหนอะ โอ๊ย อื ม
ของ drop ไหมมันอยู่ข้างบนก็มีนะมันจะเป็นเขียนว่าของเลยอะตอนที่มันแบบมีเบี้ยวขึ้นอะมันมีอะไรขึ้นไหมมันจะเป็นของม่วงๆปะไม่รู้อะโอเคไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันแล้วเดี๋ยวไปเกาะกลางไปตีบอสคนเก่า
แบบ ไม่มี เขามีหลอดสีเขียวๆขึ้นข้างข้างข้างด้านขวาด้วย เหมือนมันจะเต็มแล้วอ่ะ
อะไรวะอะไรเต็มวะ
หลอดสีเขียวๆด้านขวา
ฮะมีด้วยเหรอผมไม่เคยเห็น
นี่
เลือดหรือเปล่าสีน้ำเงินกับเขียวใช่ไหม
อ่ะโอเคเต็มละ
อันนี้คือเลือดครับคุณยังงงอยู่เหรอครับกูงงเลยอะไรวะกู
<laughs>
<laughs> นึกว่าอะไรวะเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเกาะกลางแล้วเดี๋ยวเราไปทำโยรูเลยนะที่รักเนาะโยรู
เขาน่าจะไม่
V2 นะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยดีกว่าไปเกาะกลางนะครับลุยเลย ก่อนเราจะไปทำนะครับเมื่อกี้ผมซื้อ drop มาแล้วเนาะก็เลยแบบอยากจะตีครบไปเลยนะครับผมที่รักอัพ mastery อยู่ใช่ไหมตอนเนี้ยหรือว่าไม่ได้อัพเลย mastery สีแดงอัพไปด้วยก็ดีนะขึ้นมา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 เดี๋ยวผมจะให้แฟนผมมาสู้กับไอ้ตัวนี้นะครับกระโดดมากระโดดขึ้นมาเลยเราอยู่นี่ขึ้นมาเลยมาที่รับ quest เหมือนเดิมเลยที่รักที่เดิมจุดเดิมเนี่ยคุณซื้อตัวนี้ก็ได้นะอันนี้คืออะไรวะไม่รู้เหมือนต้องซื้อ
ฮะเครียดตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่เว้ยไปกูแกล้งเล่นไม่ใช่ตรงนี้ที่รักมันไม่ใช่เป็นปืนออกมาออกมาออกมาไม่ใช่ quest รับ quest เลยรับ quest สุดท้ายรับ quest สุดท้ายเลยเอา quest สุดท้ายเลยแล้วก็มาตีเจ้าตัวนี้เลย
โอ้ยตัวนี้โหดมากไม่ใช่เหรอตอนแรก
กระจอกตอนนี้กระจอกสำหรับเธอเลยใช่ easy เลยเอาเลยเปิดเลย
ๆโอเคนึงนะ
เอาดีเอาดีเอาดีจับดาบเอาฟันธรรมดาก็ได้นั่นแหละเอาเลยนี่ง่ายครับผมง่ายครับง่ายครับ
ตั้งหลักเอ้า
easy ไป easy ไปเป้า easy ไปเป้าเร็วๆคือตายฮะเด็กๆฮะดูดิเราไปตีแชงด้วยนะโอเค
โอเคได้
เรียบร้อยได้ใช่ปะ quest รับ quest ปะเนี่ย
รับแล้วค่ะ
เราได้ไหม
ไม่อุ้ยได้ของด้วย
ไหน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยผ้าคลุมเย็นลือเทปเปล่าไหนขอดูดิอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆขอทำปกก่อนอยู่เฉยๆโอเค
<laughs>
อ่ะเดี๋ยว cap ไว้ก่อนละกันนะครับ cap ไว้ cap ไว้อ่ะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไป
ดู ไป
หาแชงไหมไปเกาะลิงไปหาแชงก่อนไปหาแชงคูดแล้วก็นั่นแหละคุณผู้ชม
ไปค่ะ มารับตรงนี้ด้วยค่ะบริการ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับคุณกระโดดมาเลยคุณเสียแล้วคุณต้องลองดิ อีกทีหนึ่ง
โอเคได้
นี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปเดี๋ยวเราไปเกาะลิงกันดีกว่าเนาะที่รักไอ้นี่ไม่เอานะครับคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันแบบกระจอกเกินไปครับเด็กๆครับ ขอไปเอาไอ้นั่นเลยละกันแชงคูด มาลุยเลยที่รักมา
ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับเด็กๆครับผมมาตรงแชงคูดเลยนะที่รักจำได้หรือเปล่า
จำได้ค่ะ
นี่เอาเลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
แปลงร่างตรงนี้โคตรอึดอัดเลย
เอาเลยเอาเลยที่รักเอาเลยที่รักเอาสุดเลยที่รักเอาสุดเลยสุดเลยสุดเลยเอาดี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 สวย
โอ้ ย <laughs> จะตายเธอจะโอเคเออเออ
สวย ว่าแฟนกูกับแตกมาโถคุณผู้ชม <laughs> มาดิออกมาที่รักออกมาที่รักป้าแล้วสุ่มผลไหมสุ่มผลกันไหมมาสุ่มผลดีกว่าคุณผู้ชมสุ่มผลดีกว่าสุ่มผลดีกว่า
<laughs> ได้
random fruit ไปโอ้โหโคตรเกลือเลยครับที่รักที่รักได้ผลแล้วโชว์หน่อยละกันผลอะไรโอ้โหปลาเลียป่ะไม่ใช่ดีล่องหนได้เป็นประตูป่ะมาเดี๋ยวเราไปเกาะกลางกันดีกว่าที่รักแล้วเดี๋ยวเราไปสู้กับปลาหลามมาที่รักมานี่เลย
นี่ เออ
เย้ที่รักโอ้ยเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะกลางเกาะกลางซ้าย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 ครับซ้ายครับนี่แหละขวานี่แหละเจอแล้วแฟนผมนี่
นี่เหรอ ถึงแล้วค่ะทุกคน
เจ็ดลือขับเรือไปล้าล่อเจ้าอ้วนมาข้างล่างมาข้างหน้านี้ก่อนมาข้างหน้านี้ก่อนนี่มาเจอกับบะหำตัวนี้แปลงร่างดิแปลงร่างดิรออะไรอ่ะโหดนะ
นี่มันเป็น อ้าว
เอาดิเอาดิเออเอาดิเอาดิเนี่ยเผื่อได้ของด้วย
อุ้ยเธอมันน่า
เธ อสังเกตข้างบนด้วยนะมันจะมีของ drop นะเวลาได้ของอะไรเงี้ยคุณรู้แล้วใช่ปะมันกะใช่ปะมันจะมีอะไรสักอย่างขึ้นมาข้างบนนะตรงมันจะเขียนเป็น item อะไรประมาณนั้นตีเลยตีเลยตีเลยอย่าไปกลัวมันกระจอกกว่าตัวที่แล้วอีกหน้าตามันอาจจะน่ากลัวนะแต่จิตใจมันน่ารัก ไหนขอดิเออ
จะหัวเนี่ยหัวคิตตี้
เอาดิดิเอาดิตีไปใช่
มันปั่นขาเขาแล้วเนี่ยดาบมันเป็นคมๆเหมือน
ตีดิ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 เออได้ไหมได้ดาบไหม
นะดูก่อน
เออได้ดาบเออไม่ได้ดาบ <laughs> น่าจะไม่ได้ที่รัก
<coughs> ไม่ได้
มันจะไม่ได้อะคุณลงมาครับแล้วคุณมาเปลี่ยนของตรงนี้เป็นดาบนะคุณมาเปลี่ยนของตรงนี้กลายเป็นดาบคือเป็นของโยรู
อ่ะ
Dark Blade นั่นแหละคุณมาตรงนี้ครับข้างล่างอ่ะมากดตรงกล่องตรงนี้ตรงนี้คือการเก็บของครับคือคุณกดเข้าไปปุ๊บคุณเอา Dark Blade เข้ามาแทนไอ้ดาบที่คุณใช้อยู่ กิฟฟอนอะเอามาแทน
เอาอะไรออกอ่ะ
กดออกก็คือฝั่งซ้ายใช่ไหมคุณกด item มันกดแค่
อืม
คลิกเดียวเลยนะมัน
โอเค
จะย้ายมาขวามือใช่ไหมแต่ว่าคุณเอา
โอเค
ขวามือใส่เข้าไปเออประมาณนั้นแหละโอเคนั่นแหละถูกละถูกละเอามา
เอาแต่ดาร์กเบดเหรอแล้วต้องเอาทั้งสอง
ใช่ใช่ใช่เอาแค่ดาบเวกได้อันเดียวได้อันเดียวได้ดาบอันเดียวโอเคไหนคุณลองกดชาร์จดิ skill กดชาร์จดิกดชาร์จเลยกด skill กด skill กด
ฮะ
skill แล้วกดค้างดูกด skill กดค้างแล้วกดปล่อยเนี่ยอ่ะน่าจะเป็นอันเดิมนะคุณผู้ชมลองกดนี้ดิ skill อีก skill หนึ่งดิ skill แบบ2อะกด skill 2ดูดิ
สอง
แฟนกูใช้นานมากเออนั่นแหละน่าจะเป็น V1 อยู่มาเดี๋ยวเรามาทำกันดีกว่าที่รักเดินมาครับคำแม่งแปลกๆ <laughs> พูดเลยนะคุณผู้ชมมาครับมาห้องลับห้องนี้เลยครับที่รักกดตรงนี้ครับกดตรงนี้ครับที่รักครับเออนั่นแหละตรงนั้นไว้เลยนะครับ
โอเค repeat me
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วมันขึ้นว่า x x
เหมือนเดิมเลยตอนนั้นอ่ะ ถูกแล้วใช่ไหม
<coughs>
โอเคปะคุณกดแน่นอนนะกดคุณหมดแล้วนะ
โอเคหมดแล้ว
โอเคมาที่เรือเลยเดี๋ยวผมจะพาไปเกาะนั่นก่อนนะครับเกาะหิมะเนาะมาเลย อะไรนะ
ซานจีฉันหิวข้าวแล้วนะ
ใช่หรอเดี๋ยวเขาทำข้าวให้เอามา
ไม่เธอต้องพูดว่าเขาเป็นลูฟี่ไง
อ๋อใช่เหรอ
เขาเป็นหัวเรือ
อ่ะ
หัวเรือเธอไง
นี่ไงกดตรงนี้ตรงม่านหมานี่เลยอ่ะกดอันแรกนะจะเป็นอันที่2 2ก่อนนะกด2เลยเซมิวายเอากดออกก่อนกดออกก่อนงั้นกดออกก่อนเลยกดออกก่อนเลย
อ้าวเขากดแรก กดอันที่สองใช่ไหม
อันสุดท้ายคุณ
M
กดออกแล้วกดใหม่ใช่ไหมเซมิวายอ่ะกดเซมิวายไปแล้วก็
Y
give อะไรเนี่ย give
Give nothing
ใช่ give nothing นั่นแหละ
แล้วก็
แล้วก็กดอันข้างบน give
Give good
good ใช่แล้วก็ K ได้ยังฮะ
ได้แล้ว
มันไม่ใช่ K นะมันเป็น you know ใช่ไหมของเธออะใช่ป่ะ K อ่ะมานี่ตามมาคือเหมือนเดิมเลยคุณน่าจำได้นะแต่ว่าตอนนั้นคุณร้องไห้นี่
ใช่ จำไม่ได้
ใช่อ่ะคุณร้องไห้นี่ใช่ไหมคุณลงมาดิเออแล้วทำไมคุณต้องตึงด้วยอ่ะ
ไม่ได้ตึงครับผม
อ่ะคุณใช้ skill ดาบด้วยเนี่ยกดเข้าไปเลยอันแรกเลยนั่นแหละนั่นแหละกดจดหมายเลย
ไม่ ก็เขามาอยู่
เออก็กดจดหมายเลยครับกดจดหมายแล้วอันแรกเลยกดยังเนี่ยจดหมายอ่ะ
แล้ว
โอเคอันแรกอันแรกอันแรกเลยเหมือนยอมรับอ่ะ
กดแล้ว <coughs> ไปไหนต่อ
โอเค ไปเกาะรอยฟ้าครับที่รักโอเคเดี๋ยวไปเกาะรอยฟ้าต่อรอยฟ้านะครับไปตามมาเลย โอเคผมถึงแล้วที่รักมากระโดดขึ้นมาเลยครับถึงแล้วแฟนผมเขางงอะไรไม่รู้นะขึ้นยังโอเคขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับที่รัก
งงเลย ว่าไง
โอเคมาโกรธเลยอีก
ไม่โกรธคุณ
ท้อมากครับผมท้อมากเลยครับโอเคคุณขึ้นมาเลยครับ
อ่ะ เธอปุ่มเขามันหล่อนอะไรเนี่ย
นิดเดียวถึงแล้วแป๊บเดียวคุณซื้อ ข่าวอุ้ยข่าวเลยวะเดี๋ยวค่อยเนาะเดี๋ยวค่อยคุณมีตังค์เท่าไหร่อ่ะอยากให้คุณมาซื้อ
เออมี 1,061,000ค่ะ
โอเคเดี๋ยวค่อยมาซื้อดาบแล้วกันนะเดี๋ยวคุณต้องไปซื้อคาราเต้อะไรไม่แล้วแต่คุณเลยขึ้นมาเลยได้ไหมไหวไหมกระโดดเลยกระโดดเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาเลย
จะแตกหมดเอ้ยไม่ใช่เลยนะ
โอเค มานาหมดเหรอ
อืมมานาหมด
เฮ้ยเดี๋ยวเรารอก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมครับ ที่รักอยู่ไหนขึ้นมาใช่ไหม
ใช่อยู่ด้านบน
โอเคนี่โอเคเข้ามาแล้วก็กดเหมือนเดิมเลยอันแรกหมดโอเคครับเดี๋ยวเราไปเกาะอีกเกาะหนึ่งเลยง่ายๆนะครับที่รักเก็บเรียบร้อยใช่ไหมลงมาเลยครับที่รัก
เรียบร้อยแล้ว
โอเคลงมาเลยลงมาเลยอยู่ใกล้ๆนี่เองกระโดดลงมาเลย
ตรงไหน
ลงมาข้างล่างนี่แหละ <laughs> ข้างล่างเลยโดดมาเลยโอเคไปลุย โอเคถึงแล้วครับขึ้นมาเลยตรงนี้ครับผมคุณใช้ skill ดาบคุณบ้างเนี่ยคุณใช้ skill ดาบคุณเลยเนี่ยเปิดเนี่ยกดเข้าไปเลยใส่โอ้โหกดตรงมาก <laughs> อ่ะคุณลอง dash เข้ามาดู dash ได้ไหม dash อะ dash ลองแบบ dash มาดิ dash ได้นะเนี่ยอ่ะลองเข้ามาเลย
โอเค
อ่ะนี่แล้วคุณใช้ตรงนี้แล้วต่อเลย skill ดาบเหมือนเดิมเลย
อุ้ยมีหัวใจด้วยอ่ะ
ใช่มันเป็นความรักของเราเป็นจดหมายรักไอ้ที่รักไม่รู้หรอเจ้าอ้วนมานี่เข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เร็วๆเดินเดินมาเดินมาเดินมาเดี๋ยวมันจะ แฟนผมนี่ลีลาจริงๆตรงนี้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 ที่รัก นั่นแหละได้ยังอย่าฆ่าตัวตายนะโอเคออกมาออกมาทางเดิมเลยทางเดิมเลยที่รักเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ใช้ skill ดาบคุณเลยจับดาบรอเลยใช้ skill เลย แบบนั้นแหละนั่นแหละนี่ มาเลยครับมาเลยมาเลยแป๊บหนึ่งนะผมไม่รู้ใช้ skill อย่างนี้ได้หรือเปล่านี่ไงไปนี่ไงอ่ะ
โอ้โอ้มองไม่เห็น
มาอยู่ที่ไหนอ่ะขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ ออกมาได้แล้วเฮ้ยที่รักจะได้ V2 แล้วเหรอเธอรู้ไหมก่อนหรือกว่าพวกเราแบบสมัยตอนนั้นอ่ะมันนานมากเว้ยกว่าจะได้อะสำหรับตอนนั้นนะเป็นเด็กไงมันกระจอกไงยังอ่อนอยู่ไงยังอ่อนหัดอยู่ไงนึกว่าแบบได้ยากไงตอนนี้รู้สึกว่าได้ง่ายมากนะครับคุณผู้ชมใครรู้สึกเหมือนผมก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันสมัยนั้นมีแค่โลกเดียวที่รักมันไม่มี2โลกเลยตอนนั้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปเกาะกลางกันดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะช่วยแฟนผมฟาร์มแล้วก็ไปเกาะใต้ทะเลด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเคลุยเลย
อืม จริงเหรอ ได้ อือฮึ
โยโยโย่ถึงแล้วที่รักเฮ้ยกูตื่นเต้นแทนแฟนกู คุณผู้ชมครับคือขึ้นมาขึ้นมาอยู่ไหนเนี่ยโอเคตื่นเต้นมากคุณผู้ชมตรงไหนวะตรงนี้นี่ว่าตรงนี้ที่รัก อะไรวะเนี่ยตรงนี้ที่รักตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กดเลยกดคุยเลย Dark Bait Dark Bait V2 V2 ได้ไหม
ได้แล้ว
ไหนลองใช้ดิจับดิ skill แรกเดี๋ยวนะมาดูนี่ ว่าใช่ไหมใหญ่ใหญ่ขึ้นไหมใหญ่ขึ้นไหมใหญ่ใหญ่ขึ้นใช่ปะไหนไหนลองกด
ใช่ กิว สกิล
skill แรกค้างดูกด skill แรกค้างแล้วก็ปล่อยกดค้างเลยนะรอแล้วก็ปล่อยปล่อย นี่เป็นไง
โอ้ เข้ามาข้างในเลย
เฮ้ยมันบั๊กเข้าไปเลยเหรอเจ้าวัน
ใช่เขาเล็งมาที่ประตูนี่แหละ
อ๋อไหนลองใช้ skill นี้ค้างดู skill แบบ ใหญ่ๆค้างไว้เราก็ปล่อยมันจะเป็นแบบวุ้ง เอาว่ะมา
เออ
ลุยไปฟาร์มต่อดีกว่าที่รักเอาโยรูนั่นแหละไปฟาร์มไปเองฆ่าตัวตายเลยฆ่าตัวตายเลยเดี๋ยวไปนู่นรอ ที่รักผลเกิดไปดูผลไหมเดี๋ยวตีบักตวนเดี๋ยวตีกับบักตวนเดี๋ยวเราค่อยไปคุณผู้ชมครับผลเกิดเฉยเลยฟาร์มมันไปฟาร์มกันมาผลเกิดใช่ผลชอกผลเนียนลงไปข้างล่างรอเลยที่รักมาเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยละกัน
ได้ เอ้ยลาวา
นี่ไง ระวังนะระวังโดนด้วยเดินลาวาเดี๋ยวเจ็บนะที่รักเอาเลยเอาเลยต่อเลยเอาต่อเลยสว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 ยเอาแม่งดีเอาแม่งดีเอาแม่งดีอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว แบบนั้นสวยงามครับได้ของไหม
นะได้ค่ะ
โอเคไหนเอ่ยเฮ้ยใช่เหรอได้ปืนเหรอเย้เท่ปะดูมันจับดิน่ารักไหมเจ้าอ้วน
<laughs> ไหนดูดิ
ไหนนี่ดิ
ปืนเหรอ
ใช่
ยิงเปล่า
ยิงหัว <laughs> อย่ายิงหัวมันนะยิงหัวคมๆไงที่รักฆ่าตัวตายเลยเดี๋ยวเราไปดูผลปีศาจดีกว่านะครับว่าเป็นผลอะไรนะครับเด็กๆตอนนี้เป็นเท่าไหร่ที่รักตอนนี้
365
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวอีก10เวลนะเดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนแล้วเวลมาโอเคขึ้นไป น่าเกิดอยู่เกาะแถวๆนู่นนะคุณผู้ชมเฮ้ยผลดีปะเนี่ยนึงนะถ้าเป็นเกาะทรายนี่ผมว่าผลดีนะไม่คิดถึงสมัยก่อนเลยผมแม่งทำคอนเทนต์ลงเกาะทรายบ่อยมากหาผลเนี่ยแหละหาผลโลกหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะคุณผู้ชมเฮ้ยใช่แบบวะกลัวไม่ใช่มากตรงนี้ปะ อันนี้แม่งเกาะแม่งเจอของกากนะเว้ยตรงเนี้ยเฮ้ยไม่ใช่ว่ะเฮ้ยที่รักใช่แล้วตรงนี้เกาะนี้เลยเฮ้ย
เฮ้ย let's go
ผลไฟเหรอผลอะไรอ่ะ
ไหนดูสิ
อ๋อผลไฟผลไฟที่รักผลไฟนี่ตรงนี้ใช่
เท่ไหม
กระจอก ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย ไปฟาร์มต่อดีกว่าเสียเวลามากแต่ก็ดีอยู่นะฆ่าตัวตายที่รักนั่นแหละ drop ไปตรงนั้นไปเดี๋ยวเราไปช่วยแฟนฟาร์มต่อนะครับคุณผู้ชมลุยเลย ที่รักเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับเด็กๆตังคุณมีเท่าไหร่นะเยอะปะมาที่รัก
1,200,000
โอเค1,200,000มาขึ้นเรือมาเลยเดี๋ยวผมจะพาคุณไปโลกใต้ทะเล
จริงเหรอเอ้ยเคยไปแล้วนี่หว่า
ดีใจมากเลย ฮะเคยไปแล้วเหรอ
พาแฟน ใช่
ฮะเคยไปแล้วเหรอวะ
จริงเคยไปแล้ว
หรอเฮ้ยกูใช่ปะเนี่ยกูถูกจุดปะเนี่ยเอาดี
<laughs>
เคยแล้วเหรอ
ใช่เคยแล้ว
โอ้วะเคยฟาวแล้วเหรอไปได้ไงอ่ะ
อืม ไม่ได้ไปฟาร์มหรือเปล่าเธอพาเขาไปอะไรสักอย่างนี่แหละไปแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นมาดิ
อ๋อไปล่อๆนะโอเคไปที่รับล่อๆไงโอเคโทษที โอเคถูกแล้วที่รักตกใจหมดเลยนึกว่าพลาดไปแล้วโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปเกาะใต้น้ำใต้ทะเล มาที่รักถึงแล้วตรงนี้เลยครับที่รัก save เลย <laughs> save เลย save เลยตรงนี้เลยครับนี่จุดนี้นะจุด save ก่อนเราจะไปลงข้างล่างเราต้อง save ก่อนโอเค
เอ๊ะ ตรงนี้เขาไม่เคยมา
ออกไม่เคยเหรอ
น่าจะไม่เคยอ๋อเคยมาแล้ว
ใช่เหรอเจ้าอ้วนลงมาข้างล่างครับ
เธอมันน่ากลัว
มันน่ากลัวมันน่ากลัวแล้วก็เค้กน่ากลัวโอ้ย
เคยมาแล้ว
โทษทีโทษทีพี่โทษทีพี่ คิดเลยเพลินคิดเลยเพลินไปหน่อยเฮ้ยใจเย็นอ่ะคุณจะฟาร์มนี้ก่อนก็ได้นะตรงนี้คือจุดฟาร์มนะคือคุณรับ quest แรกไปเลยอ่ะอันนี้เผื่อคุณมาเล่นคนเดียวเนาะเนี่ย375เนี่ยรับปุ๊บแล้วมาตีพวกนี้เว้ยอ่ะเนี่ยแต่คุณไม่ต้องตีครับคุณตามผมก่อนเพราะว่ามันจะปิดคลิปแล้วตามผมมาตามผมมาเดี๋ยวผมจะขอมาดูก่อนนะครับว่ามันเท่าไหร่นะครับแป๊บหนึ่งนะขอนำหน้าแฟนแล้วกันขออนุญาตนะครับขออนุญาตนำหน้าแฟนมาก่อนแล้วกันตรงนี้ป่ะโอเคเพื่อเท่าไหร่วะ
เอออยู่ไหน
ไม่บอกได้เป้าโอ้ตรงนี้ที่รักตรงนี้
เอ้ยน่า กลัว
เจ้าอ้วนเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นนะ
นี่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 เห็นยัง
อ๋อเห็นแล้ว
นั่นแหละเนี่ย
เดียวเหรอ
มานี่มาข้างล่างนี่คุณไปไหนเนี่ยคุณเห็นผมจริงไหมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
เห็นแต่แสง
เนี่ย
อ๋อ
นี่ตรงนี้มาดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูราคามันก็ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คุณฟาร์มคาราเต้เว้ยเผื่อคุณได้ใช้นี่เข้ามาเนี่ยคุณลองกดตรงนี้ดูเนี่ยจินเบจินเบกดที่จินเบโอเคลองดูดิเท่าไหร่พอไหมตังพอไหม
ได้แล้วซื้อแล้ว
ใช่เหรอ
เขาเผลอไปกดอ่ะ
ซื้อเลยซื้อเลยถูกแล้วไหนลองออกมาแล้วจับดูดิเป็นหมัดธรรมดาแหละลองดูจะมีท่า ไหนนั่นแหละแล้วคุณก็นี่ออกมาแนะนำนะนี่แล้วคุณไปหน้าเป็นตัวใหญ่แล้วคุณก็กดใช้เลยไปหน้าเป็นตัวใหญ่ก่อนเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มตัวนี้ให้ดูอ่ะเฮ้ยมันนะมาหาเรามาหาเราคุณไม่ต้องใช้ดาบนะเดี๋ยวคุณใช้นั้นตีเอาฟาร์ม mastery ไปอ่ะตีเลยตีเลยใช้ตีเลยตีเลยตีเลยอ่ะงี้เห็นปะ ใช้แทนได้ต้องระวังด้วยนะอ่ะประมาณนี้พอก่อนพอก่อน โอเควันนี้ประมาณนี้ก่อนนะที่รักเนาะโอเคหรือเปล่าอ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์
ใช่โอเคค่ะ
subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้านะครับคลิปมาเดทกับแฟนนะครับพาแฟนฟาร์มนั่นแหละนะครับก็เขาก็อยากเล่นนะครับเดี๋ยวรอเขาอยากเล่นเดี๋ยวเราค่อยมาทำแล้วกันเอาง่ายคือบางครั้งกูบังคับเขามาทำคลิปนะครับไม่ให้ค่าตัวเลยนะครับไม่ให้อยู่แล้วเนาะที่รักเนาะ
เออมันก็อย่างอื่นก็มีบ้างไงค่าใช้จ่าย
อ๋อ โอเคครับอย่างอื่นก็มีก็น่าจะอันนี้ไม่รู้ โทษทีครับโทษทีคุณผู้ชมหิวตาแดงนิดหน่อย โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายครับผม see you see you คุณผู้ชมครับจุ๊บปากกันหน่อยพูดเล่นคนดูดูเยอะเด็กดูเยอะโถ